สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษครับนี่ก็คือดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับผมลูกศิษย์ซินแสบาร์โค้ดชีวิตดำเนินรายการแทนอาจารย์เออริยพลนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยนะครับก็จะมีดาวย้ายทั้งหมด 5 ดวงด้วยกันนะครับจะมีดาวอะไรกันบ้างนะครับไปติดตามฟังและติดตามชมกันเลยนะครับดาวดวงแรกที่จะย้ายนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือดาวอังคารหรือหมายเลข3นะครับดาวอังคารนะครับจะย้ายจากช่องความเจริญสู่ช่องการงานนะครับของชาวลัคนาราศีเมษดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษเลยทีนี้ดาวอังคารเนี่ยหมายถึงกำลังวังชานะครับหมายถึงความขยันขันแข็งหมายถึงความกล้าบ้าบิ่นในตัวของชาวลัคนาราศีเมษนะครับเป็นดาวที่จะส่งผลในเรื่องของความขยันขันแข็งฉะนั้นแล้วพอเข้าสู่เรือนการงานชาวลัคนาราศีเมษก็จะมีความขยันขันแข็งในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของงานของคุณเองมีการในเรื่องของการเดินทางในการทำงานการติดต่อผู้คนสิ่งที่ต้องระวังสำหรับดาวอังคารก็คือความบ้าบิ่นนะครับหรือความใจร้อนนั่นเองฉะนั้นถ้าใครมีดาวประจำเรือนเกิดของตัวเองประจำดวงเกิดของตัวเองเนี่ยตามพื้นดวงเนี่ยถ้ามีหมายเลข1อยู่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครมีหมายเลข6อยู่เนี่ยก็ถือว่าส่งผลดีเลยถ้าใครเป็นชาวลัคนาราศีเมษแล้วผูกดวงแล้วลองไปดูว่าดวงของตัวเองเนี่ยในช่องนี้นะมีดาวอะไรอยู่นะครับถ้ามีหมายเลข1อยู่เนี่ยก็ต้องระวังความใจร้อนในเรื่องการงานหน่อยแต่ข้อดีนะครับก็คือถ้าใครมีหมายเลข1อยู่ตรงนี้แปลว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะเป็นคนที่เป็นคนเก่งเป็นมีภาวะผู้นำนะครับฉะนั้นแล้วเมื่อมีดาวอังคารเข้ามาสู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องระวังความใจร้อนหรือต้องระวังการหัวร้อนของตัวเองในช่วงเดือนนี้แต่คุณน่ะเป็นคนที่มีความโดดเด่นฉะนั้นแล้วคุณเป็นคนเก่งในถ้าคุณไม่ใจร้อนนะครับในเรื่องของความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะมันก็น้อยลงนะครับหรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นได้แต่ถ้าใครมีหมายเลข5อยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นดาวที่ส่งผลดีร่วมกับดาวอังคารนะครับหรือหมายเลข6ที่เป็นดาวคู่มิตรถ้ามีหมายเลข5อยู่ผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนคุณนะครับคุณจะเป็นคนที่ถูกผู้ใหญ่สนับสนุนได้ดีแล้วพอดาวอังคารย้ายมานะครับเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบตัวคุณก็จะส่งผลดีกับคุณจะมีการช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้นะครับผมก็แนะนำให้คุณไปผูกดวงนะครับหรือคุณจะมาผูกดวงที่ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของเราก็ได้นะครับรับรองว่าคุณจะได้ดูดวงแบบละเอียดแล้วก็แม่นยำมากๆนะเป็นระบบที่ดูดวงได้แม่นยำที่สุดในโลกแล้วนะครับตอนนี้มีคนใช้ 5-6 แสนคนแล้วแล้วก็ใช้ฟรี30วันด้วยหลังจาก30วันไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรไม่มีการเสียเงินไม่มีการตัดเงินไม่มีการอะไรกับคุณทั้งสิ้นเลยนะเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรคุณเลยนะไม่ได้เอาชื่อเบอร์โทรศัพท์หมายเลขธนาคารอะไรสักอย่างไม่ได้เอาเลยเอาแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับแค่คุณ add ไลน์ @ซินแสนะครับแอดใส่แอดนะครับแล้วก็ ZINZAE พอกดเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะให้ไปผูกดวงพอผูกดวงเนี่ยคุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ 456 เพื่อใช้งานฟรี 30 วันนะครับเนี่ยคุณก็แอดไลน์ตามไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะฮะแล้วคุณก็สามารถที่จะใช้ระบบนี้ได้ฟรี 30 วัน แล้วคุณก็ดูดวงตัวเองได้แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณเป็นลัคนาราศีเมษไหมนะครับแล้วก็คุณมีดาวอยู่ในช่องนี้ไหมนะครับถ้าคุณเป็นลัคนาราศีเมษนะผมบอกเลยว่าคุณจะว้าวนะครับแล้วก็คุณจะรู้เลยว่าเอ้ยมันตรงนะมันแม่นนะครับคุณไปลองผูกดวงแล้วดูกันนะครับดาวดวงต่อไปเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์นะฮะจะย้ายในวันที่13กุมภาพันธ์นะครับอยู่จนถึงวันที่14มีนาคมเลยดาวอาทิตย์เข้าสู่ช่องโชคลาภนะครับดาวอาทิตย์เข้าสู่ช่องโชคลาภเนี่ยเดือนนี้นะครับจะทำให้คุณความโชคดีเกิดขึ้นดาวอาทิตย์หมายถึงความโดดเด่นความเป็นผู้นำฉะนั้นแล้วเดือนนี้นะครับในเรื่องของลาภผลต่างตอบแทนเนี่ยคุณจะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นมีความโชคดีเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภนะครับโดยเฉพาะนะครับเกี่ยวกับคนรอบๆตัวเกี่ยวกับสังคมในงานของคุณนะครับก็จะส่งผลดีดาวอาทิตย์ยังเป็นดาวประจำช่องบริวารด้วยนะฉะนั้นแล้วบริวารนะครับลูกน้องอาจจะให้โชคคุณลูกหลานอาจจะให้โชคคุณได้ฉะนั้นแล้วคุณอาจจะให้เขาหยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาสักใบหนึ่งก็ได้นะครับลองดูนะครับสนุกสนุกนะอย่าเล่นเยอะนะครับก็เอาพอขำๆนะครับถ้าดาวทั้ง10ดวงของคุณไม่ได้เสียหายนะครับแล้วก็ดาวเกี่ยวกับความโชคลาภเกี่ยวกับการเงินน่ะมันไปอยู่ในจุดที่ดีนะฮะดวงของคุณในเดือนนี้ผมมองว่าเป็นดวงที่มีโอกาสได้โชคลาภหรือความโชคดีสูงนะครับแต่ก็ดาวมันมีทั้งหมด10ดวงนะครับแล้วดวงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นแล้วถ้าดาวของคุณไปตกที่มันไม่ดีนะครับก็มีโอกาสไม่ดีนั่นแหละนะครับก็ต้องดูว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงนะลองไปผูกดวงกันดูนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะฮะจากช่องความเจริญเข้าสู่ช่องการงานดาวศุกร์นะครับเป็นตัวแทนเรื่องของการเงินและความรักนะครับพอเข้ามาสู่ในช่องของการงานเนี่ยนะครับตัวของชาวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยก็มีโอกาสที่นะครับเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องของงานที่สามารถที่จะสร้างเงินได้นะครับหรือมีเงินมีโอกาสทำเงินจากการงานได้มากขึ้นในเดือนนี้นะครับตัวของดาวศุกร์เนี่ยยังเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะครับหรือความรักด้วยฉะนั้นในเดือนนี้นะครับถ้าคุณแต่งตัวให้ดูดีนะครับแต่งตัวให้สวยๆแต่งตัวให้หล่อๆนะในเรื่องของการงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเรียกว่าส่งเสริมด้านการงานของคุณได้อย่างดีหรือถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะครับของมีค่าของแพงของมีราคาเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีบางคนนะครับอาจจะได้พบคนถูกใจในที่ทำงานก็ได้นะครับในช่วงเนี้ยนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับอาจจะได้ปิ๊งปังใครในที่ทำงานก็ได้หรืออาจจะได้พบกับคู่ครองหรือคนที่มาติดต่องานอาจจะมาพบรักกับคนที่มาติดต่องานร่วมกับคุณก็ได้นะครับในเดือนนี้นะโดยเฉพาะนะครับถ้าใครมีดาวอังคารอยู่ในเดือนนี้นะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับดาวศุกร์นะครับก็จะส่งเสริมในด้านของเขาเรียกว่าเสน่ห์ดึงดูดได้อย่างดีคู่ 3663เนี่ยก็จะทำให้คุณเองก็ดูเด็กขึ้นดูสดใสขึ้นดูอ่อนกว่าวัยขึ้นด้วยเช่นกันแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าคุณมีเลข7อยู่ตรงนี้ในเรื่องของความรักของคุณช่วงนี้อาจจะไม่ดีขึ้นมาได้นะครับหรืออาจจะมีในเรื่องของความอึดอัดใจมีเรื่องของความทุกข์อะไรเข้ามาในงานของคุณในช่วงนี้ก็ได้เพราะว่าคู่7667เนี่ยเป็นคู่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับเป็นคู่ดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันนะครับส่งเสริมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นดาวศุกร์ย้ายนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับดาวดวงถัดไปก็คือดาวพุธดาวพุธหรือหมายเลข4เนี่ยนะครับจะย้ายในวันที่14กุมภาพันธ์ในวันแห่งความรักเลยนะครับอยู่จนถึงวันที่3มีนาคม 2517นะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวข้องกับคำพูดการสื่อสารนะครับการติดต่อคนการเจรจาดาวพุธก็เข้าสู่ในช่องโชคลาภเช่นเดียวกันนะฉะนั้นแล้วนะครับการพูดการเจรจานะครับส่งผลดีกับคุณนะครับส่งผลดีกับคุณแต่นะครับดาวพุธเหรียญมันมี2ด้านนะครับดาวพุธเป็นดาวอุปสรรคด้วยนะครับเรื่องของปัญหาอุปสรรคเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้เช่นเดียวกันนะครับแบบไม่คาดคิดได้ฉะนั้นแล้วดาวพุธหรือหมายเลข4มันเกี่ยวข้องกับคำพูดก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูดพูดดีนะครับเป็นสีกับตัวของคุณเองเลยตอนนี้นะครับพูดไม่ดีนะครับสิ่งที่ไม่ดีมันจะนำเข้าหาคุณแบบคาดไม่ถึงได้ฉะนั้นแล้วให้ระวังในเรื่องของคำพูดไว้นะครับแล้วคุณจะโชคดีในเดือนนี้นะครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับสำหรับใครนะครับที่มีดาวที่ดีอยู่ตรงนี้นะครับอย่างเช่นหมายเลข1นะครับใครมีเลข1นะครับดาวอาทิตย์อยู่ในช่องของโชคลาภเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีกับคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยจะเข้ากันดีกับหมายเลข4มากๆในเรื่องของการพูดการเจรจาแถมถ้าใครมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าคุณเป็นคนที่ไม่ตกอับนะครับเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความโดดเด่นพออยู่ในเรือนหรืออยู่ในบ้านโชคลาภเนี่ยนะครับก็จะทำให้คุณมีความโดดเด่นหรือมีโชคลาภนะครับนี่หรือมีเรื่องโชคดีอยู่เรื่อยๆนะครับหรือแม้คุณจะโชคไม่ดีนะครับท้ายที่สุดก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณเช่นเดียวกันนะฮะหรือถ้าคุณมีเลข2อยู่ตรงนี้นะครับเลข2ก็จะเป็นดาวคู่มิตรกับหมายเลข4คำพูดจากที่แบบว่าปัญหาเรื่องการพูดเนี่ยคำพูดก็จะมีเสน่ห์กับคุณมากขึ้นนะครับทำให้คนรักคนชอบคุณนะครับก็ลองไปดูนะครับว่าใครมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้แต่ถ้าคุณมีหมายเลข8อยู่ตรงนี้นะครับก็อาจจะส่งผลเสียกับหมายเลข4นะฮะแต่ถ้าดวงทั้งถ้าใครมีหมายเลข8อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะเสียแค่ช่วงเดือนนี้นะแต่ว่าเป็นดาวที่ดีที่อยู่ในเรือนนี้เนี่ยเพราะว่าหมายเลข8เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของบ้านนี้นะครับเป็นเกษตราธิบดีทำให้คุณเนี่ยมีความโชคดีอยู่ถ้าใครมีหมายเลข8อยู่ตรงนี้ถือว่าภาพรวมจะเป็นคนที่โชคดีแต่เดือนนี้มันจะเสียหายกับคุณเพราะว่าหมายเลข4เนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกับหมายเลข8ก็ต้องระวังนั่นเองนะครับแล้วหมายเลข4เจอกับหมายเลข8เนี่ยมันทำให้แบบคนพูดด้วยแล้วไม่เป็นคำพูดนะครับหรือมีใครมายืมเงินแล้วคุณอาจจะไม่ได้คืนได้นะหรือมีโอกาสเสียหายทางด้านการเงินได้ถ้ารอบคอบในเดือนนี้นะครับถ้าใครมีหมายเลข8อยู่ตรงนี้แล้วรอบคอบนะฮะเดือนนี้ก็จะไม่ส่งผลเสียกับคุณนะครับนี่ก็คือดวงของชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าตัวเองอ่ะเป็นลัคนาราศีอะไรนะครับหรือรู้แล้วนะครับแต่ นะครับยังไม่รู้ว่าข้างในดวงของคุณเนี่ยมีเลขอะไรอยู่นะครับก็สามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ add ไลน์นะครับ @ZINZAE นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ456เพื่อใช้งานฟรี30วันนะครับใช้แค่30วันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่าง30วันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้ง10ดวงและ10ดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของโลกนะครับทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่เอื้อไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียคุณนั่นเองนะครับก็นี่คือทั้งหมดของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา